เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนนะวันนี้นะครับผม Raid Hour นะครับของกราดอนนะครับหรือน้องกราวออน <laughs> มาทุกคนนะวันนี้เรามาตีน้องกันนะฮะน้องเป็นตัวที่เก่งอีกตัวหนึ่งนะครับก็จริงๆอย่างที่บอกนะบอสเดือนนี้เก่งทุกตัวนะฮะตั้งแต่ไคโอก้านะครับกราดอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็นมิวทูนะทุกตัวเก็บได้หมดเลยนะครับคือผมไม่มีปุ่มให้ Mega Evo ทุกคนเห็นไหมผมอยาก Mega Evo มากเลยตอนเนี้ยหรือว่ามันต้องเลือกตัวที่ Mega Evo ได้ก่อนเออสมมติว่าเราเลือก ซี พี แล้วเราเลือกแคน Mega Evo เออบานะตัวนี้นะฮะ ดันมาตัวนึงอ๋อมันต้องเอามาเข้าในทีมก่อนไว้ทุกคนจัดไปฮะใช้เป็นบานะน่าจะดีที่สุดนะครับไม่งั้นก็ต้องสายฟ้านะโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วสองดาวแล้วทุกคนคือถ้าไม่อยู่ในทีมมันจะกด Mega Evo ไม่ได้ฮะต้องเอามอนตัวนั้นเข้ามาในทีมก่อนนะฮะโอเคก็ว่าว่าหลายทีแล้วทำไมผมไม่ได้สักทีทุกคนเริ่มแล้วนะครับผมกาดอนตัวแรกนะตัวนี้เป็นตัวที่อ่านแอนิเมชันค่อนข้างยากนะครับ search ช่องตัวเองดู <laughs> คือทำคลิปเยอะทุกคนอะไรทำไปแล้วไม่ทำอะไรมันลืมหมดแล้วครับผมคลิปมันเยอะมากนะอย่าขอดูนิดนึงนะน่าจะมีคลิปสอนจับปะวะ G R O U D O N กรอนนี่มีแล้วทุกคนสอนเทคนิคจับกาดอนนะครับครึ่งหลอดแล้วนะครับน้องค่อนข้างอึดนะ ซี พี ค่อนข้างสูงนะครับไม่แน่ใจว่า boost หรือเปล่าอาจจะไม่ boost มั้งฮะลืมดูเลยอ่ะคือน้องอ่ะแอนิเมชันมันจะแปลกๆนะทุกคนแบบว่าช้าไปเนี่ยทุกคนไปรอแอนิเมชันอ่ะมันจะจับไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับผมแอนิเมชันก็คือต้องปาบอลไปตอนที่น้องเนี่ยยกขากลับถ้าผมจำไม่ผิดนะไปดูคลิปได้นะครับผมมีคลิปอยู่แล้วนะเวลามาดูช่องผมก็ถ้าจะหาวิธีจับบอสอะไรก็ลอง search ดูก่อนนะว่ามีแบบคลิปสอนจับแยกมาหรือเปล่านะถ้าไม่มีนะผมก็แนะนำให้ไปลองดูนะครับว่าท้ายๆคลิปของคลิป Raid Hour อะไรเงี้ยผมมีสอนจับหรือเปล่านะอาจจะต้องไปเปิดเปิดดูเองนิดนึงนะพอดีช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่มีเวลาทำคลิปสอนจับนะเพราะว่าผมอยากให้มันแบบเร็วที่สุดนะครับนี่ไฟมันดับไปแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจนะทำไมหน้าผมมืดขึ้นนะตอนนี้ไฟดับทั้งบ้านเลยฮะ <laughs> เอาโคมไฟอันนี้ช่วยไปหน่อยนะฮะโอ้โห Shiny มานะครับผมถ้าไม่มาตัวแรกนะช่องเราไม่มาแล้วครับผม <laughs> ใช่เอ๋ย Shiny มาตัวแรกโชว์ ไอ ดี ของลิงหน่อยใช่ ใช่ ใช่ อ้าวยัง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 ลืมไปว่ามีหน้านี้อีก Shiny มาแบบที่เผลอไม่มาครับผมสองสองเก้าเจ็ดไม่ดีเท่าไหร่นะครับมีขออนุญาตใช้เป็นสับปะรดไปก่อนนะทุกคนวงอ่ะใหญ่ทุกคนวงอย่างเงี้ยก็เอกแล้วนะครับโยนง่ายมากแต่แอนิเมชันมันกวนนิดๆนะทุกคนตอนที่เขาตีมาเนี่ยทุกคนถ้าเรารอให้เขาแบบเอาขาเอามือกลับไปหมดอะไม่ทันนะเว้ยรู้สึกว่าต้องโยนตอนที่ตีปุ๊บเราก็โยนกลับไปเลยตอนขากับมือเขากำลังเอากลับเนี่ยเนี่ยปุ๊บโยนเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะคือโยนสวนไปทันทีไม่ต้องรอให้ขาเขาลงก่อนนะถ้าขาลงก่อนวงเดินนะครับแล้ววง X เห็นไหมวงเบลเลอร์ทุกคนโยนง่ายนะครับโยน X ง่ายมากนะแต่ว่าแอนิเมชันมันป่วนๆนิดนึงอย่างที่บอกนะลองดูนะครับผมโยนไม่ยากเลยตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่ทำ quest X ง่ายตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วมันไม่โยกซ้ายขวาด้วยไง นะฮะเนี่ยปุ๊บโยนไปเลยนะครับตอนที่เขากำลังเอามือกับขากัดนะครับนี่ไม่ทันนะทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนลกนะครับผมเหมือนผมเนี่ยผมจะลกบ่อยแบบเราโยนบอลรีบแล้วไอ้ควงเลยได้ไหมอย่างเงี้ยทุกคนมันจะวงเดินแล้วนะรอก่อนนะฮะอย่าลกอย่าลกนะครับผมใจเย็นๆนะจับบอสบัตรทุกใบมีมูลค่านะครับผมแม้ว่าจะเป็นบัตรฟรีก็ตามนะผมก็จะย้ำตลอดนะตีเป็นเงินมันก็สิบเก้าบาทเนาะนะครับดังนั้นก็จับให้ได้ดีกว่านะครับถ้ามันหลุดขอให้หลุดแบบสุดวิสัยอ่ะแบบมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่าเพราะเรารีบเลยโยนไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับผมแบบนะใจเย็นๆนะฮะค่อยๆจับนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคนต้องให้บอลเยอะที่สุดเนาะก็แนะนำว่าให้มีเพื่อนตีนะมันจะได้แบบบอลเพิ่มขึ้นนะ damage เนี่ยก็คงพูดยากบางคนก็เป็น ไอ ดี ที่แบบว่าไม่ได้ปั้นหนักทุกตัวผมก็เข้าใจนะเรื่อง damage อาจจะลุ้นยากนิดนึงนะไปเน้นแบบเพื่อนตีดีกว่านะเพราะว่าผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีคนที่ตีด้วยกันประจำประจำอยู่แล้วนะแบบเป็นแก๊งประจำนะครับก็พยายามปั้นหัวใจกับแก๊งนั้นให้เยอะๆนะเวลาตีจะได้มี damage เพิ่มขึ้นนะฮะได้บอลเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมโยนตั้งหลาย x แล้วเท่าไหร่ละ ห้า เอ็กซ์ แล้วครับผม อืมบอลโค้ง หก เอ็กซ์ นะครับ โอ้โห โอ้ยวงเดิน โอ้ยช้าไปทุกคนฮะ ไม่ติดดิ อืมนึกว่าติดอย่างนี้ไม่เอานะผมว่าเมื่อกี้มันไม่เดินนะมันต้องไม่เดินดิช้าไม่ได้เลยทุกคน เผลอนิดหน่อยไม่ได้เลยโอ้โหนี่ใหญ่ไปหน่อยนึงครับวงตรงตายังไม่ได้นะต้องเล็กกว่าตาหน่อยนึงนะครับโอ้โหติดเลยไม่เอาดิ เสียดาย อี เอ็กซ์ พี ครับผมดูดิจาก หนึ่งพัน เหลือหนึ่งร้อยโคตรเศร้าเลยครับตัวนี้ไม่ดีนะครับผมโอเคชุบแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็รอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมเติมเลือดด้วย ครับตอนนี้ก็อยากจะให้เห็นจริงๆเลยว่าสตูดิโอผมนี่ครับตอนนี้คือใช้ไฟจากกล้องนะครับใช้นะครับแล้วก็สะท้อนมานะครับผมอยากจะดินเนอร์ใต้แสงเทียนนะครับผม <laughs> แสบตามากตอนนี้มันไม่ indirect light เลยที่มันเข้าตาเลยทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมไฟมันดับตอนนี้เลยอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยมันดับเองครับมารอบนี้เหลือห้าคนนะครับผมเฮ้ยพี่ป๊อตมาช่วยอูสบายแล้วสุดยอดไปเลยครับผมนี่แหละฮะมันจะไวขึ้นอีกนะครับผมไอดีพี่ป๊อตคือโหดมากนะครับทุกคนปั้นเต็มเยอะมากเลยนะผม Solar Beam ซะงั้นนะฮะกาดอนเกมมันโหดร้ายถ้าแปลว่าอย่างนี้บานะยืนได้ยาวๆนะ Solar Beam นะครับผมใช่ไหมเราก็ Solar Beam ใส่มัน ใช่ครับผมกาดอนใช้ Solar Beam นะฮะนี่ not very effect แล้วเนี่ย <laughs> แรงมากครับผมแรงกิ้งนะใกล้จะครึ่งหลอดแล้วครับผมเวลายังเดินไปไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับดีมากๆเลยครับตัวนี้อยากได้ร้อยมากๆเลยนะคือผมมีตัวที่ปั้นไว้นะครับมันเป็น shiny ที่ trade มานะครับผมติด lucky นะแต่ว่าก็ไม่ได้ ไอ วี ดีเท่าไหร่นะทุกคนคือใครที่มี Stardust จำกัดนะหรือว่างก Stardust แบบผมนะถ้าอยากจะได้มอนไว้ตีบอสนะทุกคนก็แนะนำนะครับผมให้ปั้นตัวที่เป็น lucky ที่ ไอ วี สักเก้าสิบขึ้นอะไรเงี้ยขึ้นไปนะทุกคนคือมันคุ้มมากนะเอาจริงๆนะครับพูดกันตรงๆนะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ ไอ วี ร้อย ไอ วี เเก้าแปด เก้าหกนะทุกคนมอน ไอ วี ร้อยกับมอน ไอ วี เก้าสิบเนี่ยทุกคนมันต่างกันนิดเดียวนะครับผมเวลาอัพเลเวลไปแล้วนะเออบางทีมันไม่มีผลกับการตีบอสด้วยซ้ำนะถ้าใครจะเอามาตีบอสนะทุกคนและอยากจะแบบว่าคุ้มค่าที่สุดนะแนะนำนะผมไปอัพมอน lucky นะเพราะว่าคือมันงี้ถ้าอัพมอนหนึ่งตัวเนี่ยเต็มหนึ่งตัวใช่ปะสมมติดัตหนึ่งล้านสมมติไปก่อนนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเราไปเล่นเป็น lucky เนี่ยเราจะอัพได้สองตัวเลยทุกคนเพราะว่ามันประหยัดลงครึ่งหนึ่งครับผมประหยัดดัตลงครึ่งหนึ่งนะฮะมันคุ้มค่ากว่าเห็นเห็นเลยนะทุกคนถ้าเอามาตีบอสนะจริงๆถ้าใครเป็นสายตีบอสก็แนะนำให้ปั้นตัว lucky เนี่ยนะครับผมคุ้มค่าสุดๆนะผมมีหลายตัวมากทุกคนใน ไอ ดี เห็นผมเล่นนะจะเห็นว่าผมปั้น lucky ค่อนข้างเยอะนะมันคุ้มมากมันคุ้มค่าสุดๆเลยนะใช่เอ่ยใช่นี่ มา ตัวที่สองก็ได้ไม่ว่ากันลงมาเลยใช้ ใช้ ไม่นี่อีกแล้วครับลาไอวีเท่าไหร่ไม่ได้ดูครับเก้าแปดอีกแล้วหรือเปล่าครับสองสามสี่หก โอ้ย เตี้ยไปนิดนึงครับผมพอมอนดีๆมาก็เก่งเงี้ยนะฮะติดเลยอือหือผมให้เป็นตัวของเบอร์รี่ทองเลยนะทุกคนครับเพราะว่ากลัวหลุดครับสองสามห้าหนึ่งเนี่ยมันร้อยเท่ากับไคโอก้าเลยหรือเปล่าครับรอบที่แล้วเราได้เก้าแปดขาดบนเนาะนะครับไคโอก้าใช่ปะไปดูกันนะครับผมถ้าเก้าแปดขาดบนนี่เป๊ะเลยฮะ อุ้ย เก้าแปดบนเต็มทุกคนนี่แหละทุกคนฮะตัวนี้คือเล่นได้สำหรับผมสุดๆเลยนะครับผมสอง สาม สี่ หก สองอันบนเต็มนะครับไหนขอดูไคโอก้านะไค โอกลี่แล้วผมชื่อมัน <laughs> อ๋อนั่นสี่สามแล้วฮะ อ๋อของเราสี่สามนะนะครับผมเห็นว่าสองค่าล่างเต็มนะแต่ว่าเมื่อกี้สอง สาม สี่ หกนะบนเต็มนะครับผมมาทุกคนตัวต่อไปนะครับผมนี่ก็ประธานนาเกลือก็เป็นคนชวนให้เหมือนเดิมนะฮะเฮ้ยมีคนมาเพิ่มด้วยหนึ่งคนนะหรือว่าเป็นตัวของประธานนาเกลือเองไม่ใช่นะครับผมดีจังเลยมาช่วยกันหน่อยฮะ <laughs> มาช่วยกันตีเยอะๆนะครับผมจะได้ไวๆนะครับรอบนี้เขาเอาตัวธาตุน้ำมาให้ผมเต็มเลยฮะก็ต้องน่าจะใช้ธาตุดินนะคิดว่านะครับบานาตีตัวนี้ไม่ดีเหรอคือบานามันชนะธาตุดินก็จริงแต่ว่าบานาเป็นพิษด้วยใช่ปะใช่ฮะเป็นพิษกับดินเหมือนพิษจะแพ้ดินใช่ไหม Solar Beam อีกแล้วไคโอก้านี่ไม่ใช่ละหลบก็ลบลบลบเอ้ย หลบได้คือแบบลดนิดเดียวทุกคนเขาอาจจะสอนให้เราหัดหลบก็ได้นะผม <laughs> ไคโอก้าตัวนี้ใช้ท่า Surf นะฮะลบลบลบ ลบเรียบร้อยฮะหลบได้เอ้ยหลบยืนได้บ่อยอยู่นะ ไม่งั้นนอนไปเลยครับผมท่าแรงมากนะทุกคน Solar Beam คือแบบแรงมากๆแล้วคนนี้ทำไมยืนเฉยเลยเนี่ยหลบได้อีกแล้วนะครับผมนี่โดนฉลับทุกคนยืนได้สามทีนะครับผมตายไปได้แล้วนะยังไงก็ตายนะพ่นอีกสักรอบกาดอนอย่าให้ตายฟรี Solar Beam อีกรอบนึง Solar Beam มากาดอนอย่าตบธรรมดาเรียบร้อยตบธรรมดาไปบานะมา Solar Beam มันลูกแลกกันแลกกันเขาตายก่อนครับผมบานะเราเลือดไม่ลดเลยนะเออชักกระตุกไปแล้วนะนี่ตัวที่สามแล้วเนาะนะครับผม สองสามหนึ่งห้านะครับ Shiny จงมาใช่เอ๋ยใช่ใช่ นี่แหละฮะผมได้ไปตอนคลิปนู้นนะครับรอบหนึ่งแล้วเนาะทุกคนอย่างที่เห็นในคลิปนะฮะโกเฟสนะโกเฟสประมาณตานี้มันต้องได้แล้วปะวะเออแต่ว่าถ้านอกขอบตาข้างนอกก็ไม่ได้ต้องตาข้างในเว้ยต่ำกว่าตาดำลงมาอะไรประมาณนี้นะครับตัวแรกมันใหญ่กว่าตาเหลืองด้านนอกอีกนะก็เลยไม่ได้นะครับผมนิดเดียวเองจริงๆผมขออนุญาตไม่สอนจับแล้วกันนะไฟมันดับอ่ะมันจะเห็นชัดป่ะมันมีคลิปสอนจับอยู่แล้วไปดูคลิปนั้นก็ได้ละเอียดกว่าอีก โอ้ยลืมไอ้บ้าเอ้ยใจลอยนิดนึงก็คือไม่ได้เลยนะครับ Groudon เนี่ยนะครับต้องไวสุดๆเลยนะรอน้องตีมาก่อนนะจริงๆถ้าใครรีบนะครับผมจริงๆมันไม่ค่อยตีหรอก Groudon อ่ะตีน้อยนะครับเราควงแล้วโยนไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมขอจับแบบชัวร์ๆดีกว่านะอย่างที่บอกนะผมไม่ได้รีบไงถึงแม้ว่าคนจะรอแต่เราก็ไม่ได้ลีลาไงเนี่ยมันไม่ยอมตีเลยนี่มันลีลาแล้วไม่ใช่ผมฮะปึ๊บโอเค พอเขาเริ่มตีมาอย่าสติหลุดนะต้องรีบโยนไปนะครับผมอย่าสติหลุดรอไม่ได้อย่าไปดูแอนิเมชันมันอย่าโดนมันหลอกล่อนะครับอย่าไปโดน Groudon ล่อซื้อนะถ้ามันหลอกเราเร็วๆดี เริ่มให้เบอร์รี่ทองแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ทันห้าตัวนะตอนนี้สิบแปด สองแปดแล้วนะผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะครับติดแล้วครับผมให้เบอร์รี่ทองปุ๊บติดปั๊บเลยเหรอเนี่ยสงสัยหิวนะครับโอเค ไม่ดีครับผมเติมเลือดพักพวกนะแล้วก็แจ้งเขาสักครู่หนึ่งนะครับผมเฮ้ยบานานี่ใช้สเปรย์อันเล็กสุดน่าจะได้หรือเปล่าเต็มพอดีสักครู่นะครับตัวที่สี่ครับผมตัวต่อไปตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนิดๆนะครับสบายๆนะห้าตัวของเรานะฮะห้าตัวพอนะครับเดี๋ยวจัดหนักกว่านี้นะถ้ามีล่า mega อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเรียก mega ได้ไหมเนี่ยเออมันไม่ใช่ mega ใช่ปะมันไม่เห็นมีคนเล่าให้ฟังว่ามันไม่ได้ mega นะสองตัวนี้มันเป็นเหมือนร่างโบราณอะแต่ว่าเรควันซ่าเป็น mega นะครับผมเทพเหมือนกันแท้ๆเนาะน่าสงสาร <laughs> เออเราไม่ได้มีถึงสามร้อยนะมีแค่สองร้อยเติมทีละครั้งเอานะครับผมโอเค ห้าคนลงแหละแต่น่าจะช้าหน่อยนะอาจจะเหลือประมาณสักร้อยวิเลยนะผมว่าหกนะฮะโอ้โหไอดีรองของจานนะครับผมมีคนมาช่วยตีอ่ะเจ็ดแล้วครับสบายแล้วทีนี้หรือว่าเขาเอาไอดีรองชวนคนอื่นมาด้วยนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเลเวลตามไม่ทันเลยอ่ะอยากเลเวลสี่สิบสี่แต่ว่ายัง battle ไม่ได้ <laughs> ทำไมต้องมี quest battle ด้วยเนี่ยแล้ว battle คือ battle เราต้อง win ด้วยนะคือต้องสู้แบบสุดใจอ่ะเออไม่งั้นแบบว่าผ่าน quest ไม่ได้อ่ะกี่ฤดูกาลผมจะเสร็จแต่ถามก่อนไม่เป็นไรยังไงอันหน้าก็ไปติด อี เอ็กซ์ พี อีกยาวนานนะครับผมครึ่งปีมั้งเจ็ดคนนะครับรอบนี้ Groudon ตัวนี้นะครับตัวที่สี่นะตัวนี้ก็ได้นะ Shiny นะครับผม <laughs> จำไม่ได้ว่ามีตัวไหนมาล้างอาถรรพ์ช่องเราหรือเปล่าที่แบบว่าไม่ได้มาตัวแรกก็ไม่มาเลยอะเฮ้ยเอาตัวนี้มาให้ผมด้วยเหรอเนี่ยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอตัวนี้ผมว่าผมไม่ได้อัพเต็มป่ะวะน่าจะเป็น ไอ วี ร้อยนะครับไดเกนคีตัวนี้นะมันอยู่ได้นานขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อมันใช้ท่าไฟครับผมไวมากๆเลยนะครับขนาดเจ็ดคนนะรู้สึกว่ายิ่งตีไวก็จะได้บอลเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมปรับมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับใกล้แล้วครับผมนิดเดียวนะครับเออจบนะครับตายซะ สองสองเจ็ดสามครับตัวนี้ไม่ดีนะครับผมต่ำมากๆนะฮะจำได้ว่าร้อยล่างนี่มันสองสามหกศูนย์มั้งนะฮะใช่เอ่ยใช้นี่ใช้นี่มาสักทีเถอะใช้ ไม่เขียวสักทีนะทุกคนใช้นี่ก่อนแล้วกันนะสักสี่ห้าลูกแล้วกันนะครับผม ตรงตาพอดีนี่ได้ไหม ได้อยู่นะฮะตรงตาดำพอดีเลยนะครับผมพยายามล็อกให้ดูหลายๆแบบนะผมจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะว่าถนัดอันไหนนะครับแต่ว่าถ้าใหญ่กว่าไอ้ตาเหลืองอะไม่ได้แล้วผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ถนัดวงเล็กขนาดนี้ก็ไปวงเกตก็ได้นะทุกคนอย่าฝืนนะครับคืองี้ครับ rate การจับมันคืออย่างนี้นะโยนบอลนะเว้ยถ้าโยนบอลตรงอ่ะมันจะไม่ได้คูณอะไรเลยโยนบอลตรงแบบเข้าเฉยๆนะถ้าบอลโค้งอ่ะมันจะคูณแบบหนึ่งแหละแล้วถ้าโยนเข้า Night โยนเข้า Great โยนเข้า X ก็จะมีคูณสามระดับไม่เท่ากันนะครับผม X เนี่ยดีสุดนะฮะรองลงมาก็เป็น Great อะเนาะนะครับแล้วก็วง Night นะแล้วก็ไม่มีวงเลยดังนั้นถ้าเราโยนได้บอลโค้งบวก X มันจะดีสุดไงแต่ถ้าได้บอลโค้งแล้วไม่เข้าอะไรเลยอ่ะผมว่าไปเอาบอลโค้งแล้วเข้า Great ยังดีกว่าเลยนะยังดีกว่าแบบว่าไม่ได้นะอย่างบางตัวอย่างอุกซี่นะแก๊งสามบึงอ่ะทุกคนผมจะโยนได้แบบเข้าวงแบบวง Great เท่านั้นนะผมไม่จับวง X นะตัวนั้นผมยังฝึกโยน X ไม่ได้เลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้มาให้เราจับบ่อยๆนะตัวนั้นคือผมปล่อยจริงๆนะก็จะเอาแค่ Great Curve Throw นะผมไม่ได้แบบว่าหวัง X ไงเพราะเรารู้ตัวนะครับผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้นะถ้าใครโยนบอลโค้งแล้ว X ไม่ได้ก็ไปเอาบอลโค้งแล้ว Great ดีกว่านะครับผมอย่าไปเอาบอลโค้งแล้วไม่เข้าอะไรเลยมันไม่คุ้มนะหรือแบบสบายกว่านั้นนะก็ไปเอาบอลโค้งกับ Night ก็ได้นะครับผมนะอย่างน้อยขอให้เข้าอ่ะมันมีตัวคูณทุกคนไม่งั้นมันคูณหนึ่งมันไม่มีประโยชน์นะมัน คูณนิดหน่อยก็ยังดีอ่ะมันก็เพิ่มมาบ้างอ่ะเออ <laughs> ช่วยได้เยอะนะครับผมยังไงก็หัดหัดโยนดูนะผมดูไม่ทันก็ไปดูช่องผมนะมีคลิปสอนจับอยู่นะการโยนบอลโค้งการโยนบอล X บอล Night บอล Great นะครับสอนไว้หมดแล้วนะครับผมลองหาดูในช่องนะโอเคติดแล้วนะผมตัวนี้ไม่ดีนะฮะโอเคเรามาลุ้นตัวสุดท้ายกันฮะเออคลิปนี้ขออนุญาตไม่สอนจับแล้วกันนะทุกคนมันมืดๆไปหน่อยนะครับผมโอ้โห เกือบร้อยล่างทุกคนเกินมาสองค่าเองนะโอเคสักครู่นะรอตัวสุดท้ายสักพักหนึ่งนะครับผมน่าจะยังจับกันไม่เสร็จหรือจับกันเสร็จแล้วรอผมปะเนี่ย <laughs> ผมมัวแต่บ่นหรือเปล่าสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายครับผมเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้มันไม่มีแอนิเมชันตอนแบบกรีดร้องของบอสแล้วเหรอผมสังเกตหลายรอบแล้วหรือเขาเอาออกไปตั้งใจออกมันจะได้ไม่เสียเวลาสมมติว่ามันเหลือเวลาสิบถ้าเข้าไปแล้วเจอบอสร้องอ้า ก็ไม่ทันงี้ไป <laughs> ก็เลยแบบว่าเอาออกไปแล้วกันนะไม่จำเป็นแล้วนะเดี๋ยวไปร้องตอนเริ่มตีดีกว่านะครับผมอาจจะแบบนี้ก็ได้ <laughs> รอสักครู่หนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนะเรามารับไชนี่ปิดคลิปด้วยกันนะครับ หกคนเป็นหกคนที่ไวมากๆเลยฮะ damage เยอะกันทุกคนเลยนะครับเนี่ยผมเลเวลน้อยสุดเลยมั้งเมื่อกี้รู้สึก <laughs> เขาสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดกันแล้วนะผมเพิ่งสี่สิบสามนะขึ้นสี่สิบสี่ไม่ได้เนี่ยผมพลาดเองทุกคนคือฤดูกาลที่แล้วเขาแจกไอ้ท่า pose เท่ๆด้วยใช่ป่ะแล้วก็แจกปิกาจูไอ้มวยปั้มด้วยใช่ป่ะแล้วคือผมยังไงผมไม่รู้ว่า quest พี วี พี มันต้องทำเพื่อขึ้นเลเวลไงอย่างที่บอกแล้วทุกคนผมไม่ทำคอนเทนต์ พี วี พี นะผมไม่ชอบเลยนะผมกำลังพยายามปรับตัวปรับใจอยู่นะให้ชอบมันให้ได้นะผม ก็อยากลองลงแข่ง battle ดูนะผมก็ปีนี้ก็มีนะแต่ว่าผมตัดสินใจอาจจะลงไม่ไหวปีนี้นะก็เลยไม่ได้ลงนะจริงๆก็คิดอยู่พักหนึ่งนะและช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมซ้อมการ์ดด้วยนะผมอย่างที่ทุกคนรู้นะผมมาเล่นการ์ดจริงจังแล้วนะมี vlog ที่ไปแข่งมาสองที่แล้วเนาะแล้วก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคลิปลิงเล่นของที่เปิดการ์ดอยู่แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปลิงเล่นการ์ดนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับลิงเล่นการ์ดนะยังไงก็มาแน่นอนนะแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวพยายามทำอยู่นะคือผมมาตอนนี้มาเล่นการ์ดค่อนข้างจริงจังขึ้นนะทุกคนแบบจริงจังเลยไปลงยิม battle ผมแม่งก็รอนะโปเกมอนที่เป็นการ์ดเกมเนาะออนไลน์นะที่เขาแบบเวอร์ชั่นใหม่ที่ลง Android ได้อะไรเงี้ยนะครับผมนะกำลังรออยู่นะลง Android ลงมือถือได้อะไรเงี้ยนะจริงๆมันน่าจะสะดวกกว่านะผมรอเล่นตัวใหม่อยู่ถ้าเกมนั้นมาก็อาจจะได้เจอกันบ่อยๆนะในโปเกมอนการ์ดเกมนะผมนะมาเรา Final Strike นะครับด้วย Shiny ไคโอกรีนะครับผมเป็นอลิกับกาดอนนะดังนั้นเดี๋ยวมันจะต้องเอากาดอน Shiny ออกมาให้เราจับแน่นอนนะเพราะมันเป็นอลิกันไงมันยอมกันไม่ได้เออมันต้องแบบว่าออกมาสู้กันสู้กันนะผมมาใช้ เป็นไงล่ะครับผมสองสามศูนย์ศูนย์ตัวสุดท้ายแล้วเราไม่รีบแล้วนะผมขออนุญาตใช้เป็นสับปะรดนะครับค่อยๆจับไปเลยนะครับผมอันนี้ใช้สับปะรดไปจนจบเลยนะตอนนี้สับปะรดยาวๆเลยนะค่อยๆจับเลยนะไม่รีบเลยครับผมตัวที่ห้าแล้วไงตัวนี้นะปุ๊บยกขาปุ๊บโยนกลับไปนะพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยจับให้ดูแล้วนะพยายามพูดมาทั้งคลิปนะถ้าใครแบบฟังฟังแล้วตั้งใจฟังนิดนึงนะก็จะรู้ว่าผมพยายามจะสอนจับไปแล้วนะมันอาจจะไม่ได้แบบควงให้ดูนะครับลองไปดูคลิปเก่าได้นะมีคลิปเก่านะฮะแต่เนี่ยตอนเขาตีมาเราควงบอลนะพอเขายกขาเนี่ยขาเขาเริ่มยกกลับนิดเดียวทุกคนโยนบอลไปเลยครับผมทันแน่นอนนะไม่ต้องรอนะครับถ้าช้ากว่านั้นวงเดินครับผมนะครับยกขาโยนเอา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจและตั้งใจตั้งใจและโฟกัสมีสมาธิอย่าพูดตอนโยนบอลไม่งั้นมันจะไม่มีสมาธิโยนบอลกาดอนตีมาโอเคเห็นไหม <laughs> ต้องเพิ่มความตั้งใจขึ้นนิดนึงนะผมเพิ่มโฟกัสหน่อยนะตีมาเพื่อน ปั๊บเห็นไหมยกขาปุ๊บโยนปั๊บนะผมวงถึงพอดีนะครับ ไม่โดนเด้งบอลแน่นอนนะครับผม ติดแล้วโอ้โหไม่ติดฮะเอาเหลือสักเจ็ดบอลแล้วกันเนาะอันนี้มันแค่กรีดร้องกรีดร้องตีมาฮัลโหล ปึ๊บ โอเค อย่าง X อยู่สบายๆนะครับเยี่ยมมากครับผม เท่าไหร่เจ็ดลูกอมนะฮะดีมากดีมากพัน อี เอ็กซ์ พี นะถ้าไม่ได้ X นะได้เกตก็เหลือแค่ร้อยนะครับผมโคตรเศร้าเลยโอ้โหไม่ดีเลยครับผมโอเคหมดแล้วนะครับไม่มีใครชวนมาแล้วละมั้งเนาะน่าจะใช่นะครับผมหมดแล้วแหละห้าตัวแล้วไงนะฮะก็โอเคแล้วนะเราได้เก้าสิบแปดแบบโคตรดีเลยนะทุกคนผมแบบค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะเก้าสิบแปดแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะตีไปสามสิบห้าเองนะจับได้สามสิบสี่ตัวหนีไปตัวหนึ่งนะครับผมเรียงตาม ซี พี แป๊บหนึ่งนะครับผมเรามีดีที่สุดคือตัวไหนเนี่ยทุกคนตัวเนี้ย ไอ วี ไม่ดีนะทุกคนที่เห็นนะเก้าแปด เก้าหก เก้าสามเองนะฮะแต่ว่าผมอัพเต็มเลยนะฮะอันนี้คือเต็มแล้วมัน เอ็กซ์ แอล Candy แล้วไงเพราะว่ามันใช้ Stardust น้อยลงครึ่งหนึ่งกันทุกคนมันคุ้มมากๆเลยนะเนี่ยใช้ สี่พัน แล้วทุกคนยังเลเวลเท่าไหร่เองนะอันนี้มันเต็มเลเวลสี่สิบแล้วเนี่ยใช้ ห้าพัน นะมันคุ้ม สุดๆเลยนะครับผมอย่างที่บอกนะใครอยากจะปั้นตัวเพื่อตีบอสนะเน้น lucky เลยนะครับคุ้มค่าสุดๆแหละนะแล้วนอกนั้นก็ไม่มีดีเลยนะครับแม้ว่าเป็น Weather Boost ก็ตามนะมาดีสุดก็คือตัวนี้นะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะกดเข้ามานะผมมี Discord ให้สำหรับ supporter active อยู่นะเข้ามาคุยกับผมต่อได้ใน Discord นะครับผมคุยสัพเพเหระชีวิตประจำวันยังไงก็ใครไม่ support ไม่เป็นไรนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันนะครับผมคลิปนี้จะได้คนเห็นเยอะๆไงนะเป็นการ support ผมทางตรงอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับสวัสดี